60 ล้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของการให้แต่ละกอง
เกินไปประมาณ 30,545,000 แต่ตอนนี้มีที่
ก็ลองเอาข้าวปุ้นน่ะค่ะไปผสมกับพวก
งานที่ผอ.กองยุทธสรุปมาให้นะคะที่อยู่ที่รายละเอียด กี่ล้านนะคะ
ต้องจ่ายก่อนสิ้นปีงบประมาณเนี่ยนะครับว่ามียอดอยู่เท่าไหร่นะครับว่าทั้งนี้ทั้งนั้นปีนี้เนี่ยนะครับ จะต้องมีการ ควบคุมใน เราจ่ายไม่ได้เนี่ยการให้จ่ายทีนี้มันเกิดความเสียหายกับราชการนะครับก็
หลายพื้นที่มา
ก็เพิ่งให้มาค่ะจะส่งมอบวัน ไอ้เครื่องนั้นนะคะมันคล้าย
แต่มันใช้ไม่ได้นานหรอกลองไป
เอาเข้าเป็นขยะอินทรีย์แต่ว่าต้องสับอะไรก่อนนะต้องสับ
อันนี้เหมือนกันใช่ไหม
หน้าเท่าไหร่
หน้า 12ค่ะ
อันนี้จะมีแต่สำนักปลัดกับปลัด
เมืองสวยด้วยมือเรานี่ไปสปสช.ไม่ตัวเนื้อกิจกรรมทำ
ร้อนแล้วก็ใช้สองศูนย์ดำเนินการในเรื่องของขยะอิน
เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบนะครับ ผู้บริหารอยากได้อะไรเราให้หมดเลย